ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สั่งสมบุญได้ตลอดเวลา เพราะทานบารมีเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบารมีทั้งหมด ระบบทำบุญออนไลน์วัดพระธรรมกาย อีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้มีบุญทั่วโลก สามารถสั่งสมบุญได้ตลอด 24 ชั่วโมง ภายใต้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการชื่อ donate.dkcmain.org เพียงมีอุปกรณ์ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ก็ทำบุญออนไลน์ได้แล้ว สะดวก ปลอดภัย ด้วย 3 ช่องทางร่วมบุญผ่านระบบธนาคาร ได้แก่ Krungthai Next หรือสร้าง QR Code แล้วสแกนร่วมบุญได้ทุกแอปธนาคาร หรือใช้บัตรเครดิต Visa Master และ JCB ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ คือ สมัครสมาชิก คีย์รายการทำบุญ และโอนร่วมบุญในระบบ ก็ได้รับอนุโมทนาบัตรออนไลน์ได้ทันทีที่รายการสำเร็จ พร้อมด้วยบริการจัดส่งอนุโมทนาบัตรทางไปรษณีย์ ปลื้มทุกครั้งที่ได้ดูอนุโมทนาบัตรย้อนหลัง และทบทวนบุญจากใบสรุปบุญประจำปี ซึ่งเป็นรูปภาพให้พิมพ์เก็บไว้ได้ สิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นให้กับสมาชิกด้วยช่องทางบริการติดต่อสอบถามผ่าน Line Official Donate Online และแชทบอทน้องออมบุญ ที่ลดเวลารอคอยเจ้าหน้าที่ด้วยบริการคำตอบอัตโนมัติ เช่น วิธีใช้งานระบบทำบุญออนไลน์ บริการงานรับบริจาค การแลกไทยธรรมและของที่ระลึก คำอธิษฐานจิต ข่าวบุญ สื่อออนไลน์ และช่องทางติดต่อโครงการปฏิบัติธรรม สมัครสมาชิกได้ที่เว็บไซต์ donate.dkcmain.org เข้าเว็บไซต์ง่ายขึ้น ด้วยการสแกน QR Code นี้ หรือเพิ่มเพื่อนด้วย Line ID @donateonline แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Donate Online หรือติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการสมาชิก ห้องรับบริจาคหอฉันคุณยาย 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หรือโทร 02 831 1000 ต่อ 4141 Donate ออนไลน์ เพื่อนคู่ใจของคนรักบุญ
ที่พร้อมและทำบุญทันที
กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ขอให้ท่านมีสมบัติทับทวีลีไหลไม่ขาดสายให้ชีวิตมีแต่ความง่ายๆสบายสบายให้ดวงบุญที่กลางกายสว่างใสตลอดกาล